คนไข้ที่เป็น SLE อ่ะทานเข้าไปแล้วเห็นบอกว่าสดชื่นมีกำลังไม่ค่อยมีอาการปวดเมื่อยแต่ว่า เขาทานตัวที่เป็นเรนโบนี่มั้งครับผมใช่เรนโบ
อ๋อคนละตำรับกันเนาะ
ครับผม ใช่ใช่คนละตำรับกันเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานทานเอ็กซ์ต้าไขมันทานเอ็กซ์ต้า
ถูกต้อง อ่า
แล้ว SLE ทานเรนโบนี่
อ่า
คนที่เป็น ไตเนี่ยรู้สึกจะทาน First Me ใช่ไหม
อ่าใช่
รู้สึกใช่ครับผม
ใช่
ฮะ
นี่แฟนตัวยงอาจารย์เลยนะเนี่ย
ครับ
นี่แฟนตัวยงอาจารย์เลยนะเนี่ยนะคะก็อย่างนี้เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันนะเราต้องยอมรับนะว่าระบบภูมิคุ้มกันเรามันค่อยๆสร้างค่อยๆเสริมค่อยๆซ่อมซึ่งถ้าระบบภูมิคุ้มกันดีเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นตามระเบียบและสิ่งแวดล้อมในรายงานการวิจัยนะสมุนไพรทุกสูตรทุกตำรับมีก้านตองอยู่แล้วและก้านตองดีเด่นในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ SLE โดยเฉพาะโรคที่แพ้ภูมิตัวเองโดยเฉพาะแหมอาจารย์ต้องเปิดตำราให้ดูแล้วโดยเฉพาะเดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังกันแล้วกันนะคะโดยเฉพาะโรคต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะภูมิคุ้มกันในมนุษย์เราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลายระบบแต่ภูมิคุ้มกันที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้และจะต้องศึกษาก็คือภูมิคุ้มกันแบบไม่เฉพาะเจาะจงกับภูมิคุ้มกันแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งมันจะลงในระดับเขาเรียกว่าโปรตีนที่อยู่ในสารคัดหลั่งเพราะฉะนั้นคนที่เป็น SLE เนี่ยมันเป็นที่ระบบเซลล์เลยและหลักฐานงานวิจัยถ้าดูในรายการสดอยู่นะคะอาจารย์จะบอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้มะเร็งเอดส์ไขข้ออักเสบรูมาตอยด์และโรคเรื้อรังต่างๆซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอายุฮอร์โมนและก็สรีระแต่ให้มั่นใจนะคนที่เป็น SLE เนี่ยให้มั่นใจว่ามันจะเสริมระบบภูมิคุ้มกันถ้าคุณเป็นไปได้เนี่ยคุณลองเจาะเลือดเม็ดเลือดขาวดูมันจะรู้เลยว่าเม็ดเลือดขาวตัวดีมันจะขึ้น นะคะสามารถเจาะเลือดดูแล้วก็ประเมินได้ซึ่งบางคนเนี่ย จะเปลี่ยนถ่ายไตยังต้องกินเลยเปลี่ยนต้อกระจกเปลี่ยนหัวเข่ายังต้องดื่มเลยแล้วดื่มแล้วเนี่ยเราเจาะระบบภูมิคุ้มกันแล้วมันชัดเจนนะคะ ครับ
หมายถึงว่าเม็ดเลือดขาวขึ้นอยู่ในเกณฑ์ที่ร่างกายรับได้ครับเพราะว่าอย่างกับบางทีบางคนที่แบบไม่สบายเป็น
ต้อง
SLE ก็คือค่าเม็ดเลือดขาวมันจะสูง
ถูกต้องเม็ดเลือดขาวมันจะมีหลายตัว
มาก
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีองค์ประกอบแตกต่างกัน เม็ดเลือดขาวตัวดี มันจะขึ้น นี่ค่ะคือเม็ดเลือดขาวมันจะมี eosinophil basophil อะไรเยอะแยะมากมายเลย lymphocyte ถ้าคุณดูคุณจะรู้ว่าเม็ดเลือดขาวแต่ละตัวจะมีจุดแตกต่างกันและแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันเพราะฉะนั้น อาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าเราดื่มต่อเนื่องและเราลงไปเจาะระบบภูมิคุ้มกันก็จะชัดเจนนะคะ